อะไรครับ
อะไรค่ะ แล้วก็จุ่มหลอดตามไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า อืม อ่า
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยมากเลยค่ะ อ่ะพี่บีมา
ชิมดูค่ะ
เนี่ยอร่อย
เดี๋ยวเขาเปิดให้ครับเปิด เก็บมันบาง
แมสเลย
อะไรค่ะใช้หลอดจุ่ม
สวยไหม
นี่ถ้าช่วงโน้นอ่ะ
เมื่อวานไม่ตก
น้ำหวานมันจะเต็ม
รูไหนแล้วเมื่อกี้รูนี้เหรอ
ใช่ใช่ที่เขาเพิ่งเปิดให้นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
ดูดจนหมดให้มันหมดเลยครับพี่ ถอดแมสก่อนครับถอดแมสก่อน ไม่ถอดแมสเลยพี่
ลืม ตอนแม่ก็เห็นหน้าดิ
ส่งส่งเมื่อวาน ส่งไปแล้วนะ จริง เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเมื่อกี้
อืม
ทางนี้เป็นยังไงกันบ้างสงสัยหมดเกลี้ยงแล้วนะครับนะไม่เป็นไรนะครับนะ อ่าเดี๋ยวมันก็จะนั่นได้เลยฮะอันเอาเชิญเลยฮะ
มาขอผม
อาจารย์เชิญเลย
ขอผมรูป
หนูจิ้มให้เขาหน่อยจิ้มให้หน่อยอ่าดูดเลยนะครับ
ถ่ายให้ผม
ไอ้ลูกไอ้ลูกใหญ่เลย
อ่าได้เลย
ได้
ป๋าดูดป๋าดูด
ป่าได้หลอดยัง
ดูดละ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอหลอดจากเขาได้ครับ
เอาลูกใหญ่ๆให้ป๋าหน่อยค่ะ
นี่ค่ะลูกลูกใหญ่เลยค่ะ
ของป๋าสามลูกเลยนะครับ
ลูกนี้เลยนะ
ลูกไหนครับ อันนี้นะ
ถ่ายรูปหน่อยอ่านะครับ จิ้มไปนะครับแล้วก็ไปดู
นี่เอียงด้วยเอียง
เอียงเอียงเอียง
เป็นไงครับรถอิตาม่า
เยอะมาก
โอ้ย